มันหักนะ ไม่หักว่ะ
โอ้โหเหี้ยเอ้ยโคตรแม่นเลยสัตว์
เฮ้ย เหี้ย ใครวะเนี่ยสัตว์ยืนรอเสร็จจัด อาทันอยู่
ฮัลโหลนายใช่คนขายของป่ะน่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยดักดีจัดเลยทีมเหี้ยอะไรเหี้ย
โหล ใช่คนขายของไหม
เออ
ทันบริษัทนี่ไงมึง ตอนตัวน้องหน่อยเว้ยเพื่อน เออ เฮียไม่ยังได้วะ
ยิงไกลๆนะ
หูอองดีโอ้โหยืนตำแหน่งดีจัด
อ๋อ
สไลด์แม่งนี่
เฮ้ยสวยอยู่
แล้วก็จะวิ่งมาดิเพื่อน
สวย ที ที
เขาอะไรเฮีย
เอา
เฮ้ยอ้วน
อะไรมาพิมพ์ว่าจาน
ไอ้จักรแตก
เฮ้ยไอ้ทางทำเต็ก
โง่เฮียกระจอก
โอ้ย
0.4ทำงาน ควายกระจอกไอ้เฮีย
โอ้ย
ใช้ซิริแปลภาษาดิ
ทำไมเปิดสองจอไม่ได้วะ ราชันมุสาตั้งชื่อราชันรับเดิมพันมา โอ้
แม่งบ่นพี่อยู่โอ้โหทีทับเจ็ดบัฟหยิบเลยพวกมันอ่ะ
โง่
เออ
โอ้ยเหี้ยขาดพันเดียวก็ไม่ให้กู
ควายพี่
ของไม่หกมันดรอปดีจังวะ ของกากนี่หวะ
เหลือเม็ดเดียวอีกแล้วผมตายอีกแล้วพี่